สวัสดีครับแม่ลูกชวนกันเข้าครัวต้มยำทำแกงใน อี พี นี้นะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าครัวไปทำเมนูนี้เลยนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ นำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้นๆพอคำ จากนั้นนำใส่ตะแกรงผสมกับหมูสับนะครับ ไปล้างน้ำให้สะอาดครับ จากนั้นนำมาหมัก ด้วยพริกไทยครับ พริกไทยป่นใส่ลงไปครับ ตามด้วยซอสปรุงรสครับ มือขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม แล้วพักไว้ครับ จากนั้นนำแตงกวา มาหั่นสไลด์เฉียงเป็นชิ้นๆพอคำครับ นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้สะอาดครับ จากนั้นใส่ตะกร้าแช่น้ำไว้ครับผม นำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนๆ จากนั้นไปล้างทำความสะอาดนะครับ นำมะเขือเทศมาล้างทำความสะอาดให้สะอาดครับผม จากนั้นนำไปผ่าครึ่งครับ ใส่ถ้วยพักไว้ครับ นำหอมหัวใหญ่มาหั่นเป็นแว่นๆบางๆครับผม ใส่ถ้วยรวมกับมะเขือเทศพักไว้ครับ จากนั้นนำพริกแดงมาหั่นสไลด์เฉียง เตรียมไว้ครับผม นำวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมไว้แล้วมาวางรวมกันเตรียมขึ้นผัดครับผม นำกระเทียมมาสับเตรียมไว้ครับผม นำกระทะมาตั้งเตา เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งครับ หลังจากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปผัดครับผม ผัดให้หอมเลยครับ หลังจากนั้นใส่หมูกับพริกแดงหั่นซอยลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เนื้อหมูสุกนะครับผม จากนั้นใส่เครื่องปรุงลงไปครับผม น้ำตาลทราย สองช้อนชา ตามด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา ผงชูรส หนึ่งช้อนชาครับผม ซีอิ๊วขาวประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ซอสหอยนางรมประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามมาด้วยน้ำปลาครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปครับ ตามมาด้วยซอสพริกครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามมาด้วยน้ำส้มสายชูครับ นิดนึงครับใส่ลงไป เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นนำมะเขือเทศหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปครับ คนผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามมาด้วยนี่เลยครับ แตงกวาครับ ใส่ลงไปแล้วผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ผักสุกนะครับผม ปิดฝาไว้ครับ ให้ผักสุกครับ เปิดฝาดู ผักเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ผัดไปต่อครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้ผักสุกครับผม จากนั้นใส่ต้นหอมลงไปครับ ผัดต่อไปอีกครับคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ผักสุกครับ ตอนนี้ผักสุกแล้วนะครับส่วนผสมต่างๆสุกเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เสร็จสิ้นทุกกระบวนการนะครับผม เรียบร้อยครับปิดแก๊สครับผม หน้าตาเป็นไงมั่งครับเรียบร้อยครับ ผัดเปรี้ยวหวานครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ